สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มีบอนสีณเมืองนนท์นะคะ กับมณีล้อมเพชรมาแบ่งปันกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นแรกอย่างรวดเร็วกันเลยนะคะ ต้นแรกเป็นณเมืองนนท์นะคะต้นนี้ ด่างสวยมากนะคะ ด่างสวยมากเลย มีฮาร์ปด้วยฮาร์ปใบหนึ่งนี่นะคะหลอดใหม่ก็ชมพูมาแล้วนะคะ อยู่กระถาง4 นิ้วนะคะ แบ่งปันกันที่ราคาเบาๆเลยนะคะ แบ่งปันกันเลี้ยงอยู่ที่250 บาทนะคะ รวมส่งไปเลยนะคะ มาต้นที่2นะคะ ต้นที่2โอ้โหต้นนี้ก็น่าสวยเหมือนกันนะคะ ด่างทุกใบนะคะ นี่นะคะ สวยงาม ให้ราคาเท่ากันนะคะ250อันนี้ต้นที่1ต้นที่2และถัดมาเป็นต้นที่3นะคะ โอ้อันนี้ ใบนี้ชมพูมาเลยนะคะ ชมพูเลย นี่นะคะ หน้าสวยมาก หน้าสวยมาก หลอดใหม่กำลังจะแทงขึ้นมาแล้วนะคะ สวย ได้ราคาเท่ากันนะคะ ให้ราคาเท่ากันเลย250 บาท250 บาท ถัดมานะคะณเมืองนนท์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ ไซส์ใหญ่หน่อย นี่นะคะ ให้ดูใบ ให้ราคาเท่ากันเหมือนกันนะคะ250 บาท นี่นะคะ ณเมืองนนท์ก็จะมี4ต้น อันนี้ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3แล้วก็ต้นที่4นะคะ ฟอร์มสวยทุกต้นเลย ราคาจับต้องได้นะคะ แบ่งปันกันไปเลี้ยง ถัดมาเป็นมณีล้อมเพชรนะคะมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชรก็จะ ด่างนะคะ แต่ว่าด่างน้อยเนาะ มณีล้อมเพชรจะเป็นไม้หน่อทั้งหมดนะคะ อยู่ในกระถาง4 นิ้ว นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูใบ นี่นะคะเขาด่างนะ แต่ว่าเขาจะด่างน้อยก็จะรอลุ้นในใบถัดไปนะคะ เป็นไม้หน่อนะคะ อันนี้ให้ราคา250เหมือนกันนะคะ250แบ่งปันกันไปเลี้ยงเลย นี่เนาะ นี่นะคะ อันนี้ต้นที่1ต้นที่1ถัดมาต้นที่2นะคะ ต้นที่2นี่นะคะ จะเห็นว่าเขาด่างนะคะ แต่ว่าอาจจะด่างไม่เยอะเนาะ นี่นะคะ ให้ราคาเท่ากันเลย250 บาทนะคะ กระถาง4 นิ้วเป็นไม้หน่อ ถัดมาต้นที่3นี่นะคะ ต้นที่3นี่นะ นะคะ นี่ สวยงาม ถัดมาต้นสุดท้ายนะคะมณีล้อมเพชรจะมีแค่4ต้นนะคะเป็นไม้หน่อ ทุกต้นเลยนี่นะคะด่างเหมือนกันนะคะด่างเลย หลอดใหม่ก็กำลังจะแทงขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้ราคาเท่ากันเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนชอบต้นไหน ทักไลน์โทรมาหาได้เลยนะคะก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะอย่างรวดเร็ว <laughs> อย่างรวดเร็วทำเวลานะคะ โอเคก็เดี๋ยวจะพาไปดูวนอีกรอบนึงนะคะ นี่ณเมืองนนท์ แล้วก็มณีล้อมเพชร ก็เอาไปสามารถไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะต้นเขาเริ่มใหญ่แล้ว ก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากๆมากๆนะคะที่รับชมยังไงพบกันคลิปหน้านะคะสวนอิ่มพร้อมสุขสวัสดีค่ะ